สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับผมในทางแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็หลุดมาหลายงวดแล้วนะครับพี่ๆน่าจะอาทิตย์อาทิตย์เต็มๆแล้วนะครับเนาะก็ต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาช่วงนี้ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับเนาะทำไปตามสูตรคำนวณแต่ว่าบางครั้งสูตรก็เดินไม่ดีก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะครับในงวดนี้นะครับชื่นชอบนะครับยังไงแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับหรือว่าไม่แน่ใจเราก็เอาแนวทางตัวเลขนะครับไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับผมสำหรับนะครับในงวดนี้ที่ผมคิดคำนวณได้นะครับในสูตรนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผมในงวดนี้ก็ตรงกับรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆเนาะวิ่งรูดที่แปดตัวเจาะนะครับผมผมให้ไปที่แปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดนะครับแปดห้าแปดเก้านะครับผมห้าคู่นะครับสลับในตัวเจาะเนาะในสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับเจาะห้าคู่นะครับเดี๋ยวเน้นให้สามคู่นะครับพี่ๆตัวเน้นนะครับผมผมให้ไปที่นะครับแปดเก้านะครับผมแปดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็แปดสองนะครับนี่เลยนะครับผมสามตัวนะครับหลักร้อยให้ไปที่เลขให้ไปที่เลขเก้านะครับผมก็จะเป็นในที่เก้าแปดหนึ่ง เก้า แปด สอง นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชค ถ้าใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำตาทองเนาะเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับก็มีพี่ๆหลายท่านเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังกันนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็ ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้แนวทางเนาะกลับมาเดินดีเช่นเคยก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ